ใจ
ซึ่งกายวาจาใจ
ต่อไปในเบื้องหน้า
ต่อไปในเบื้องหน้า
กาสา
ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว
ในอดีตกาล
อดีตกาล
มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
สมเด็จพระพุทธเจ้า
อันจักได้ตรัสรู้
จักได้ตรัสรู้
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
สมเด็จพระพุทธเจ้า
ที่ได้ตรัสรู้
ที่ได้ตรัสรู้
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
โอกาสา
กาสา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
พระนพโลกุตระธรรมเจ้า
นพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
อดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
นับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
โอกาสา
กาสา
ข้า